ความเห็นของโบรกเกอร์ส่วนใหญ่มองทิศทางตลาดหุ้นไทยในช่วงไตรมาสที่ 2 นี้ มีปัจจัยลบหลักๆ จากเศรษฐกิจที่อ่อนแอ และการปรับลดประมาณการกำไรของบริษัทจดทะเบียนอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ปัจจัยบวกเหลือเพียงเม็ดเงินลงทุนในโครงการโครงสร้างพื้นฐานของภาครัฐ และเม็ดเงินจากภาคการท่องเที่ยว การฟื้นตัวของการบริโภคที่อ่อนแอและช้ากว่าที่คาดทำให้หลายคนเชื่อว่าตลาดหุ้นไทยอาจแกว่งตัวในทางลบ ไม่รวมกับประเด็นสำคัญ คือการคาดการณ์แนวโน้มของเฟดที่จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ซึ่งอาจดึงเงินทุนไหลออกจากตลาดเกิดใหม่ กลับไปยังตลาดสหรัฐ และน่าจะทำให้สภาวะการลงทุนมีความผันผวน และมีความเสี่ยงในขาลง หรือ downside risk มากขึ้น นักกลยุทธ์ส่วนใหญ่ยังคงแนะนำเลี่ยงการลงทุนในหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานไม่แข็งแกร่ง และให้ถือเงินสดมากขึ้นในช่วงเดือนเมษายน ถึงเดือนพฤษภาคม เพื่อรอจังหวะทยอยสะสมหุ้นพื้นฐานที่น่าสนใจ
ครับไตรมาสที่2เนี่ยเรามองว่าสถานการณ์เนี่ยมันเหมือนกับเป็นช่วงรอยต่อนะครับจากการที่ตลาดเนี่ยเราถูกขับเคลื่อนด้วย liquidity นะครับหรือว่า fund flow จำนวนเยอะเนี่ยสลับนะครับเพราะ fund flow หลังๆเนี่ยเริ่มเป็นอะไรที่ชะลอลงนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งกลุ่มต่างชาติครับกลุ่มสถาบันในประเทศนะครับรวมถึงนักลงทุนรายบุคคลในประเทศด้วยนะครับซึ่งช่วงที่เป็นรอยต่อเนี่ยแรงขับเคลื่อนต่อไปนะครับที่เกิดขึ้นชัดใน quarter 2เนี่ยผมเชื่อว่าตลาดหุ้นเราจะต้องถูกขับเคลื่อนด้วย ปัจจัยพื้นฐานนะครับโดยตัวที่จะเป็นตัวเด่นที่สุดในเรื่องนี้นะครับก็คงเป็นเรื่อง EPS growth ของบริษัทจดทะเบียนนะครับซึ่งในกรณีนี้เราคาดการณ์ว่าในปี 58 นะครับกำไรน่าจะเติบโตประมาณสัก 35% นะครับซึ่งถ้าโตได้ระดับนี้เนี่ยผมคิดว่ามันมากเพียงพอในการที่จะขับเคลื่อนตลาดนะครับแต่ทีนี้เนี่ยสาเหตุที่มันเกิดขึ้นไตรมาส 2 ก็เป็นเพราะว่าช่วงไตรมาส 4 ปี 57 ที่ผ่านมาเนี่ย investor ยังค่อนข้างจะติดภาพกับตัวเลข earning ที่ดูแล้วไม่ค่อยดีนะครับในช่วงของไตรมาสที่ 4 แล้วก็โดยภาพรวมปี 57 เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะบอกว่ามาถึงปีนี้ปุ๊บกำไรมันจะโต 35% เนี่ยอาจจะทำใจเชื่อได้ยากหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงไตรมาสที่2นะครับอาจจะเริ่มตั้งแต่ช่วงครึ่งหลังของเดือนเมษาเลยเนี่ยตัวเลข earning preview แต่ละ sector แต่ละบริษัทเนี่ยมันจะเริ่มออกมานะครับแล้วก็ยังมีตัวเลขที่ประกาศจริงเนี่ยในช่วงประมาณสักเดือนพฤษภาคมนะครับซึ่งถ้าตัวเลขออกมาจริงแบบนั้นนะครับเราเชื่อว่าน่าจะเป็นแรงที่ขับเคลื่อนตัวตลาดรอบใหม่นะครับเพียงแต่ว่าลักษณะของการที่ถูกขับเคลื่อนด้วยตัว earning นะครับหรือพื้นฐานเนี่ยมันคงยังไม่ได้ไวนะครับเหมือนกับตัวขับเคลื่อนด้วยตัว fund flow ครับเพราะฉะนั้นกรอบการเคลื่อนไหวเนี่ยผมมองว่า downside นะครับเมื่อถึงตรงนี้เนี่ยน่าจะเริ่ม limit มากแล้วนะครับแล้วก็อาจจะเริ่มทรงตัวแล้วก็ขยับขึ้นไปได้นะครับถ้ามองดูกรอบนะครับผมคิดว่ากรอบล่างเนี่ยอาจจะดูแนวรับ downside เต็มที่เลยนะครับ 1,450 หรือว่าระดับที่เป็นแฟร์หน่อยสำหรับ quarter 2ที่เป็น bottom เนี่ยผมคิดว่าแถวๆ1,480
ครับ
นะครับก็คือ range ในบริเวณนี้เนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งนะครับและเป็นระดับที่สามารถดึงเม็ดเงินเข้ามาได้นะครับส่วนกรอบแนวต้านข้างบนนะครับผมก็ยังดูว่าตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยก็คงอยู่ในช่วงประมาณสัก
ครับ ครับ
1,550 นะครับในช่วง
ครับ
quarter 2เนี่ยกรอบคงอยู่ประมาณนี้นะครับที่มันไม่กว้างมากนักเป็นเพราะว่า
ครับ
มันเป็นรอยต่อนะครับจากการที่ถูกขับเคลื่อนด้วย fund flow มาขับเคลื่อนด้วย fund ไอตัว fundamental
ครับอย่างนี้เองเราจะจับจังหวะการลงทุนในไตรมาสที่2ยังไงบ้างฮะจะ
นะครับ
wait and see หรือว่าจะเป็นการทยอยซื้อสะสมเพื่อ
ครับ
รอผลตอบแทนช่วงหลัง
ไตรมาสที่ 2เนี่ยผมมองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการที่จะทยอยหาเลือกหุ้นแล้วก็เก็บเข้าพอร์ตนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าในช่วงที่เป็นรอยต่อเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยังไม่เห็นการขยับขยายของราคาที่เร็วมากนักขณะเดียวกันเนี่ยระดับราคาของ
ครับ ครับ ครับ
index นะครับที่เหมาะสมผมคิดว่า downside เนี่ยเต็มที่ก็ 1,450 แต่ผมเชื่อว่าน่าจะอยู่แถว
ครับ
1,480 มากกว่า บริเวณนี้เนี่ยมันเป็นน้ำหนักที่กำลังดีนะครับในการที่จะหาหุ้นเข้าไปนะครับแล้วเราคาดหวังว่าถ้าซื้อหุ้นในช่วงราคาแบบนี้นะครับ
ครับ
expected ตัว return เนี่ยมันน่าจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณสักไม่น้อยกว่า
ครับ
10%
ครับ
ต้องเรียนว่าไตรมาสที่2เนี่ย
ครับ
ประเมินว่าตลาดเองคงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าตลาดในปีนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยเราประเมินเอาไว้ว่าไตรมาสที่ดีที่สุดคือไตรมาสที่1นะครับเพราะว่าไตรมาสที่1เนี่ยเป็นไตรมาสที่เต็มไปด้วยข่าวในด้านบวก
ครับ
พูดง่ายๆนะครับแล้วก็
ครับ
ธนาคารกลางสหรัฐเองก็ยังไม่ลดดอกเบี้ยโทษทียังไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะครับ
ครับ
ส่วนไตรมาสที่2เนี่ยผมคิดว่าเราเริ่มเห็นข่าวบวกน้อยแต่ว่าเราเริ่มเห็นความเสี่ยง
ครับ อืม
จากผลกระทบจากความกังวลเกี่ยวกับเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ย
ครับ
เพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับอีกจุดหนึ่งที่เราเห็นว่าในไตรมาส2เนี่ยอาจจะเป็นความผิดหวังหน่อยก็คงเป็นเรื่องมี2เรื่องก็เรื่องแรกคือว่าการทำมาตรการ QE ของ ECB เนี่ยเราไม่เห็นเงินเข้ามาที่ตลาดหุ้นไทย
ครับ
นะฮะแล้วก็ในเรื่องของ โครงการลงทุนของภาครัฐเนี่ย
ครับ
ก็ยังช้ากว่าที่ควรจะเป็น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นใน เหตุผลทั้งหมดเนี่ยก็ทำให้มองว่าไตรมาส 2ในตลาดค่อนข้างจะขาดปัจจัยด้านบวกนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่หุ้นจะปรับตัวลงหรือว่า มีโอกาสที่จะมีความเปราะบางและอ่อนไหวตามปัจจัยที่จะเข้ามากระทบนะครับ
ครับอย่างนี้ก็คือมองว่าเงินไม่น่าจะไหลเข้าในช่วงไตรมาสที่2ใช่ไหม
ผมคิดว่า ถ้าดูจากทิศทางของเศรษฐกิจเองเนี่ยเราก็ยังไม่เห็นนะฮะ
ครับ
ในเรื่องของการปรับประมาณการกำไรเพิ่มขึ้น
ครับอืม
นะฮะ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงปรับลงอยู่ในแง่ของการปรับประมาณการกำไร
ครับ
รวมถึง GDP ด้วยผมคิดว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่ การปรับประมาณการตรงนี้วัฏจักรตรงนี้ยังไม่สุดจริงๆ
ครับ
นะครับ โอกาสที่จะเห็นเงินเข้ามาก็คงไม่มากนะครับหรือว่าโอกาสที่จะเห็นนะค่อนข้างน้อยเพราะว่าจริงๆช่วงที่ดีที่สุดเนี่ยคือไตรมาสที่1เนี่ยน่าจะเห็นแล้วล่ะ
ครับ
นะเราก็ยังไม่เห็นนะครับ
สำหรับจังหวะการลงทุนในช่วงไตรมาสที่2เองจะเป็นการทยอยซื้อหรือว่าจะ wait and see เพื่อรอความชัดเจนก่อนดีครับ
คือเอาเป็นว่าตั้งแต่ไตรมาส2ไตรมาส3เลยผมคิดว่าผันผวนแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่จังหวะของการซื้อเพื่อลงทุนระยะสั้น นะครับถ้าจะซื้อก็คงเป็นการซื้อลงทุนระยะยาว
ครับ
นะครับ แต่แน่นอนผมเชื่อว่าในไตรมาส2เนี่ยจะได้ราคาหุ้นจะได้การซื้อในหุ้นที่ราคาถูกในหุ้นที่ดี
ครับ
นะฮะอันนี้ผมว่าสำคัญเพราะว่าผมเชื่อว่าภาพตลาดรวมๆเนี่ยมีโอกาสปรับลง
ครับ ครับ
นะครับอย่างช่วงนี้ปรับหลุด 1,500 จุดแล้วนะฮะซึ่งโอกาสที่จะลงไปเคลื่อนไหวแถวๆ 1,400 ต้นๆเนี่ยเป็นไปได้ยังเป็นไปได้อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นจังหวะที่ดีของนักลงทุนที่จะลงทุนในหุ้นพื้นฐานดีหุ้นบลูชิพ
ครับ ครับ
นะครับอันนี้จะเป็นจังหวะที่ดีนะครับ
ครับสำหรับกรอบของเซ็ตในไตรมาสที่2เอง ในแบงก์มองยังไง
ก็มองไว้ประมาณ 1,400 ด้านล่างนะครับด้านบนก็ประมาณ 1,550 นะฮะก็คงจะอยู่ในกรอบประมาณนี้
ครับ ครึ่งหลังครึ่งปีหลังน่าจะมีแรงขับเคลื่อนได้ไหมฮะเรามองเป้าหมายเซ็ตไว้ยังไงบ้าง
คือครึ่งหลังเนี่ยเราลุ้นในไตรมาสที่4 นะครับดูเป้าไว้ที่
ครับ
1650 นะครับจริงๆก็คงจะเห็น คือประเมินเอาไว้ว่าช่วงไตรมาส2ถึง3เนี่ยก็ยังน่าจะเป็นช่วงที่ยังมีความผันผวนเพราะว่าดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ย
ครับ
จะถูกคาดการณ์ว่าจะขึ้นเนี่ยในเดือนสิงหา
ครับ
เริ่มตั้งแต่เดือน มิถุนาไปถึงสิงหาเนี่ยจะเป็นช่วงที่ตลาดจะกังวลกับเรื่องนี้มากถ้าผ่านตรงนั้นไปแล้วแล้วดอกเบี้ยไม่ขึ้นเนี่ยผมคิดว่าโอกาสที่หุ้นจะมีการฟื้นตัวเป็นไปได้แล้วก็เป็นช่วงที่น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของโครงการลงทุนอย่างน้อยอย่างเช่นเรื่องของการประมูลใบอนุญาต 4G นะครับถ้าเกิดว่ามีการทำได้ภายในเดือนกันยานะครับก็หมายความว่าสัญญาณตรงนั้นเนี่ยหุ้นพวกกลุ่ม
ครับ
ICT น่าจะเป็นตัวช่วยนะครับ
ครับสำหรับหุ้นที่ต้องระมัดระวังเองนะฮะเราคิดว่ากลุ่มไหนเป็นพิเศษ
คงจะต้องให้ระมัดระวังหุ้นที่มี ราคาที่ค่อนข้างสูง นะครับหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กที่ มีค่า PE สูงๆมีราคาที่ขึ้นมาค่อนข้างนานนะครับจริงๆเราเห็นแล้วล่ะครับในช่วงเดือน
ครับ
มีนาเนี่ยก็เห็นอยู่แล้วว่าหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยปรับตัวลงค่อนข้างแรง
ครับ
ตรงนั้นก็คงจะเป็นอิทธิพลของการทำกำไร
ครับ
นะครับซึ่ง ในช่วง ที่ตลาดจะผันผวนเนี่ยโอกาสที่จะมีแรงขายทำกำไรกับหุ้นที่มีกำไรเนี่ย
ครับ
เป็นไปได้สูงนะครับ
ภาพรวมตลาดโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างผันผวนนะครับตัวแปรหนึ่งที่ตลาดกังวลก็คือการขึ้นดอกเบี้ยของอเมริกานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย มุมมองโนมูระจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเชื่อว่ามันจะเป็นตัวที่กดดันตลาดนะครับเป็นระยะระยะเพียงแต่ว่าถ้าเราไปดูในส่วนตัว unemployment rate เองที่ปรับตัวลดลงมาต่อเนื่องเนี่ยนะครับแต่ว่าในฝั่งของตัว wage growth เนี่ยนะครับมันยังคงฟื้นตัวค่อนข้างช้านะครับรวมถึงตัวเงินเฟ้อโดยรวมของอเมริกาเนี่ยที่เพิ่งปรับตัวขึ้นเป็นเดือนแรกในรอบ 6 เดือนเนี่ยนะครับยังโดยรวมเราเชื่อว่านะครับการขึ้นดอกเบี้ยของอเมริกาเนี่ยนะครับมันน่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลาย quarter 3ของปีนี้นะครับยังโดยรวมแล้วตลาดก็จะเป็นภาพของความผันผวนจากประเด็นนี้นะครับทุกๆที่สัญญาณเศรษฐกิจของอเมริกานะครับออกมาดีที่ตลาดคาดหมายไว้ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ตลาดค่อนข้างให้น้ำหนักเยอะคงเป็นเรื่องของตัวเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับเห็นว่า สถาบันวิจัยหลาย ๆ ที่เนี่ยนะครับเริ่มมีการปรับมุมมองเศรษฐกิจไทยปีนี้ค่อนข้างแย่ลงนะครับจริงแล้วโนมูระเราเนี่ยเป็นคนที่ยืนพื้นนะครับภาพรวมเศรษฐกิจในปีนี้จะฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปที่ระดับ 3.3% เนี่ยมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยตัว consensus เองเนี่ยจากที่เคยคาดการณ์ไว้ประมาณ 5% นะครับปรับลงมา 4.5 ลงมา 4 นะครับปัจจุบันลงมาที่ประมาณ 3.7% ก็ถือว่า เป็น gap ที่ค่อนข้างแคบลงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าตลาดที่กังวลนะครับในสถานการณ์ที่ความเชื่อมั่นในประเทศโดยรวมต่ำเนี่ย
ครับ
มันกำลังลด expectation นะครับลงมาใกล้เคียงที่เราคาดหมายไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วตลาดคงเป็นภาพของการซึมนะครับอีกเล็กน้อยก่อนที่จะมีภาพของการค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมานะครับซึ่งกลไกหลักคงต้องรอนะครับในเรื่องตัวนโยบายภาครัฐนะครับที่มีการขับเคลื่อน spending เงินออกมามากขึ้นนะครับจะเป็นตัวที่ฟื้นความเชื่อมั่นนะครับของตัวการลงทุนภาคเอกชน แล้วก็ตัวการบริโภคภาคครัวเรือนนะครับที่จะมีสัญญาณที่ฟื้นตัวดีขึ้นในช่วงถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วตลาดเนี่ยคงเป็นภาพการแกว่งตัวในกรอบนะครับแนวรับก็อยู่ที่ 1,480 จนถึง 1,450 จุดนะครับซึ่งเป็นระดับ PE เนี่ยประมาณ 14 เท่าของปี 15 นะครับส่วนแนวต้านบนเนี่ยใน quarter 2เรามองว่ามี upside นะครับที่ประมาณ 1,650 จุดนะครับตลาดยังคงเป็นภาพของการย่อซื้อนะครับเพื่อรอการฟื้นตัวขึ้นไปครับผม
อย่างนี้คือมองว่าจุดต่ำสุดคือในช่วงไตรมาสที่2ใช่ไหมฮะตลาดหุ้นของเราเนี่ย
จริงๆ เรามองว่าตลาดอาจจะมีการ correction อีกรอบหนึ่งได้นะครับก็คือจังหวะที่ดอกเบี้ยของ US จะขึ้นในช่วง quarter 3นะครับตอนนี้ตลาดเป็นการปรับฐานเพราะปรับลดความคาดหวังตัวเลขเศรษฐกิจไทยนะครับแล้วก็คงจะมีเทรนด์ของการฟื้นตัวในช่วงถัดไปนะครับก่อนที่อาจจะต้องกังวลในเรื่องตัวดอกเบี้ยอเมริกาอีกก็คือเป็นการที่ขึ้นแบบมีความเสี่ยงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตลาดก็ต้องกำหนดกลยุทธ์การลงทุนที่ค่อนข้าง selective เหมือนกันนะครับสถานการณ์แบบนี้ครับ
ครับสำหรับ Fund Flow เองเราน่าจะได้เห็นในช่วงไหนมั้ง
จริงๆเทรนด์ของ fund flow เนี่ยเราเชื่อว่ายังคงมีโอกาสไหลเข้านะครับในส่วนตัวตลาดหุ้นไทยอยู่นะครับเพราะว่าแนวโน้ม money supply โดยรวมเนี่ยยังคงเพิ่มขึ้นนะครับทั้งในส่วนของตัว ECB นะครับที่มีการใช้ QE แล้วก็ในส่วนของตัวญี่ปุ่นเองเนี่ยโนมูระมีการคาดหมายว่าเดือนตุลาคมของปีนี้เนี่ยอาจจะมีการเพิ่มนะครับวงเงิน QE จาก 80,000 trillion นะครับขึ้นสู่ระดับประมาณสัก 90 trillion นะครับก็จะเป็นภาพที่เป็นภาพบวกสำหรับตัวสินทรัพย์เสี่ยงอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่bond yield มันต่ำเหลือเกินทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเทรนด์ fund flow จะเข้านะครับในช่วง quarter 2นี้แหละแต่ว่าการเข้ามาเนี่ยจะมีเสถียรภาพหรือไม่ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับตัวกลไกภาครัฐเลยนะครับว่าฟื้นความเชื่อมั่นเศรษฐกิจได้ดีแค่ไหนนะครับถ้าเกิด fund flow เข้ามานะครับแล้วตัวเลขเศรษฐกิจออกมาพลาดเป้าอีกเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นการเข้าสลับออกอีกนะครับเพราะฉะนั้นตลาดโดยรวมเนี่ยมันจะค่อนข้าง volatile นะครับใน quarter 2นี้ครับ
ครับสำหรับไตรมาส2เองยังมีช่องว่างโอกาสเข้าไปลงทุนได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ธีมการลงทุนที่เราจะได้รับผลตอบแทนในอนาคตเนี่ยคิดว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนครับ
จริงๆ ตอนนี้เนี่ยดัชนี PE จะแตะ 14 เท่าละเท่ากับค่าเฉลี่ยนะครับระยะยาวก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจแล้วนะครับดัชนีประมาณ1,500 บวกลบเนี่ยนะครับนักลงทุนสามารถ selective ได้จริงๆ
ไว้ยังไง
เราวาง upside ปีนี้เนี่ยยืนพื้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับก็คือระดับ PE 14.6 เท่านะครับซึ่งเป็น forward PE 12 month forward นะครับในช่วงปลายปีนี้นะครับก็จะได้ดัชนีเป้าหมายที่ประมาณ 1,700 นะครับ57 จุดนะครับ
ครับ
ก็จะมี upside จากนี้ประมาณสัก 250 จุดเนี่ยนะครับซึ่งเราคาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนะครับหลักๆ คือเรามองในเรื่องตัวเทรนด์เศรษฐกิจค่อยๆ ฟื้นตัวดีขึ้นนะครับรวมไปถึงภาพเศรษฐกิจโลกครึ่งหลังเนี่ยมันจะดีกว่าครึ่งแรกนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยขาขึ้นอเมริกาจริงแล้วมันกดดันแค่การขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกเท่านั้นเองนะครับรวมไปถึงความคาดหวังนะครับต่อการปฏิรูปการเมืองนะครับเราน่าจะเห็นความชัดเจนในเรื่องของการเลือกตั้งมากขึ้น
ครับ
ทั้งหมดนี้เนี่ยจะทำให้ตัวตลาดนะครับมีภาพของการค่อยๆ ฟื้นตัวขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นักลงทุนเนี่ยก็ ใช้จังหวะที่ตลาดย่อตัวนะครับทยอยมองหาหุ้นพื้นฐานดีนะครับเป็นการเลือกซื้อสะสมแล้วกันครับผม
ครับ
ถ้ามองในภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะครับปีที่แล้วเนี่ยเราขึ้นมาค่อนข้างจะดีนะครับทั้งที่จริงๆทุกคนคาดว่าอาจจะไม่ดี
ครับ
มีปัจจัยเรื่องของการเมืองมีผลเรื่องของเศรษฐกิจซึ่งไม่ค่อยดีเลย
ครับ อืม
แต่ปรากฏว่าหุ้นไทยเนี่ยเฉลี่ยขึ้นได้ถึง 15-20% โดยเฉพาะหุ้น Big Cap
ครับ
Small Cap มันขึ้นได้เกือบ MAI เราจะเห็น 80-100% เลย
อืม
นะครับอันนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าความเชื่อมั่นต่อแนวโน้มของเศรษฐกิจความเชื่อมั่นต่อทิศทางตลาดหุ้นที่จะดีขึ้น
ครับ
แต่ปรากฏว่าพอปีนี้ไตรมาสที่1นะครับก็มาสู่ช่วงของมีนาคมสัปดาห์สุดท้ายใกล้ๆสัปดาห์สุดท้ายแล้วเนี่ยปรากฏว่าหุ้นไทยไม่ค่อยเป็นไปอย่างที่คาดการณ์กันนะครับโดยเฉพาะภาพเกี่ยวกับเศรษฐกิจทำให้ไตรมาส1ปีนี้
อืม ครับ อืม
เดิมที่ทุกคนคาดว่าจะไปแต่ 1,600 ถึง 1,650 ปรากฏว่าขึ้นไป
ครับ
1,615 ช่วงกุมภาพันธ์แล้วก็ลงอย่างต่อเนื่องตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างหาจุดต่ำสุด
อืม
ผมเชื่อว่าในไตรมาสที่2นะครับโอกาสที่หุ้นไทยจะมีการอ่อนตัวยังคงเป็นไปได้สูงโดยเฉพาะช่วงของเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมเหตุผลหลักนะครับก็ในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับเราเชื่อว่าน่าจะมีการปรับประมาณการตัวของเศรษฐกิจลง
ครับ ครับ
เดิมตั้งไว้ 4% นะครับแต่เชื่อว่าล่าสุดที่มีการปรับประมาณการนี้อาจจะลงมาอยู่ที่ประมาณ 3-3.5%
ครับ
เวลาเราปรับประมาณการเศรษฐกิจกำไรบริษัทจดทะเบียนก็ต้องปรับลงในทิศทางเดียวกันโดยเฉพาะกลุ่มที่อิงกับการบริโภคในประเทศเช่นพวกของธนาคารพาณิชย์นะครับกลุ่มอสังหาริมทรัพย์หรือว่ากลุ่มที่เกี่ยวข้องนะครับตรงนี้ก็น่าจะมีเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ตลาดหุ้นน่าจะยังลงต่อ
ครับ
เรื่องที่2นะครับที่ทำให้หุ้นตกนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขึ้นเครื่องหมาย XD ของบริษัทจดทะเบียน
ครับ
เดือนมีนาเดือนหน้านะครับเดือนเดียวเมษาเนี่ยมีประมาณ170บริษัท
ครับ
นะครับกินเป็นผลต่อดัชนีก็ประมาณ10กว่าจุด
อืม
ตรงนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้หุ้นน่าจะมีการอ่อนตัวแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องเกี่ยวกับตัวของ Fund Flow เดิมเราคิดว่า Flow จะมีไหลเข้ามานะครับแต่ว่ามันอยู่ในช่วงโค้งที่เขาเรียกว่า
อืม
เฟดอาจจะมีการตัดสินใจเร่งขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่ขึ้นดอกเบี้ย
ครับ
มันก็ทำให้โอกาสที่เราจะเห็น Fund Flow ไหลเข้ามาก็ไม่มีเพราะนั้นมันก็กลายเป็นว่าลักษณะหุ้นของไตรมาสที่2คือเม็ดเงินต่างชาติก็ยังไม่เข้า
ครับ
เม็ดเงินของนักลงทุนในประเทศเองก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ
ครับ
นั้นความเสี่ยงที่ตลาดจะมีการปรับลงผมเชื่อว่าน่าจะยังคงมีอยู่ผมยังมองว่าไตรมาสที่2นี่อาจจะเป็นจุดต่ำสุดของปีนี้ก็ได้นะครับแนวจุดที่เรามองนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 1,400 ถึง 1,440 จุด